อ่าอันนี้จะเป็นคลิปสอนการใช้งานกล้อง รุ่น หนึ่ง เอ็ม สอง ซี นะครับผม ด้านซ้ายบนนี้จะเป็นวันที่และเวลานะครับ สามารถเซตได้ที่ปุ่มเมนู กล้องซ้ายก็คือกล้องหน้านะครับ ขวาก็คือกล้องหลัง นะครับ ด้านขวาล่างเนี่ยจะ เป็น เอส ดี card นะครับ จะเป็นกากบาทอยู่ เมื่อเราใส่ เอส ดี card เข้าไปเนี่ย นะครับ ด้านข้างของเครื่องเนี่ยนะครับ กล้องจะเริ่มบันทึกนะครับ เมื่อบันทึกเนี่ยจะจะมี จุดสีแดงๆนะครับผมกระพริบ ก็แสดงว่าตอนนี้บันทึกอยู่ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับผม เมื่ออยู่ในฟังก์ชันการบันทึกเนี่ยเราจะไม่สามารถกดเมนูเพื่อตั้งค่าได้ เราจะต้องกด M นะครับผมครั้งหนึ่งเพื่อให้หยุดการบันทึกครับ จากนั้นเรากดปุ่มโหมดนะครับผม ซึ่ง ในปุ่มโหมดเนี่ยก็จะมี ไฟล์วิดีโอ ความละเอียดเนี่ยนะครับ กดบวกลบเพื่อปรับนะครับผมเพื่อขึ้นลงนะครับผม อันนี้จะแบ่งเป็นคลิปละสามนาทีนะครับ ถ้าเราต้องการคลิปละห้านาทีเราก็เข้าไป ปรับได้ครับผม การบันทึกเสียงที่หน้าจอนะครับผม ก็ปรับได้นะครับ รูปแบบกล้องนะครับผม เอส ดี card ของเราเนี่ยครับผมผมใส่ไปหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับ และถ้าถ้าเกิดเราจะไปที่ด้านเมนูอันที่เมนูหลักที่สองตรงนี้นะครับ กด วี สอง กด วี หนึ่ง วี สอง ตรงนี้นะครับผม จะสามารถปรับ กล้องด้านหน้า กล้องด้านหลัง หน้าโชว์หน้าหลังนะครับผม แต่อันฟังก์ชันตรงนี้นะครับผม เราสามารถกดได้ที่ปุ่ม วี หนึ่ง วี สอง เหมือนกันนะครับ นะครับ ปรับเมนู ความสว่าง ข้างล่างจะเป็นการควบคุมเสียง อันนี้ภาษานะครับ ระดับเสียง ตั้งค่าวันที่ ตั้งค่าเวลานะครับ อันนี้รีเซ็ตหมายเลขรุ่นนะครับผม ตอนนี้จะไม่ค่อยมีอะไรแหละ การจะดูคลิปวิดีโอย้อนหลังเนี่ยเราสามารถทำได้โดยการ เอา เอส ดี card ออกไปเปิดในคอมพิวเตอร์ หรือว่าเราสามารถดูในนี้โดยกด กดที่เมนูนะครับ ไปที่ไฟล์วิดีโอ แล้วเราก็เลือกไฟล์วิดีโอมาเปิดได้เลยนะครับผม คลิปวิดีโอย้อนหลังเนี่ยเราสามารถทำได้โดยการ เอา เอส ดี card ออกไปเปิดในคอมพิวเตอร์ หรือว่าเราสามารถดูในนี้โดยกด